ครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของโจทย์ปัญหาเรื่องค่ามาตรฐานนะครับ งั้นมาดูตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนี้บอกว่า นะครับเงินเดือนของครูในโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ keyword คือแจกแจงปกตินะครับ มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งพัน แสดงว่าโจทย์ให้ S เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ถ้าครูที่ได้เงินเดือนมากกว่า แปดพัน บาทเนี่ยมีจำนวน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของครูทั้งหมดนะครับ ซึ่งซึ่งมีนิดเดียวนะครับ คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เงินเดือนมากกว่า แปดพัน นะครับ ข้อหนึ่งครับ จงหาเปอร์เซ็นต์ของครูที่มีเงินเดือนน้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย บาท ข้อสองครับ ครูที่ได้เงินเดือน เจ็ดพัน อยู่ในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่เท่าใด ข้อนี้ถามเปอร์เซนไทล์นะครับ แน่นอนครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ ให้เป็น มีการแจกแจงปกติให้ S เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน นะครับ แต่ x bar ยังไม่มีนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องหา x bar นะครับ โดยบอกว่า เงินเดือนมากกว่า แปดพัน นะครับ ซึ่งซึ่งแสดงว่าโจทย์ให้ x มาเป็น แปดพัน แล้วมีนะครับ คนที่ได้มากกว่า แปดพัน แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะเพราะนั้น จะได้พื้นที่นะครับ เขาบอกว่ามากกว่า แปดพัน เนี่ย เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางขวาใช่ไหมครับ ของ แปดพัน ถูกไหม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับก็คือเอา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นพื้นที่ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ จากพื้นที่เต็มทั้งหมดคือ หนึ่ง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นลองวาดโค้งปกตินะครับ คราวนี้ยังไม่ทราบ x bar นะครับ เพราะฉะนั้นวาดโค้งปกติขึ้นมาก่อน โค้งปกตินะครับของ เอ่อเรื่อง นะครับของโจทย์ข้อนี้นะครับ โค้งปกติ ซึ่งจะเห็นว่าโค้งปกติเนี่ยนะครับ มีตรงกลางเป็น โค้งปกติมาตรฐานเนี่ย ตรงกลาง z ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ x bar เรายังไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะหานะครับ แต่เขาบอกว่า พื้นที่ทางขวาของ แปดพัน เนี่ย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้อยมาก แสดงว่า แปดพัน จะอยู่ทางขวาของ z เป็นศูนย์ ถูกไหมครับ เพราะพื้นที่ที่มากกว่าเขาไปเนี่ย มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเอง คือพื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้ มีคนที่ได้มากกว่านะครับ แปดพัน เนี่ย มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอพื้นที่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แสดงว่า เราจะได้ พื้นที่ที่เราต้องการหรือหาค่า z ซึ่งค่า z ตรงนี้นะครับ เราก็ยังไม่รู้ค่าว่า z เป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ ค่า z ตรงนี้นะครับ z ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าตรงนี้คือ แปดพัน ละ แต่เรายังไม่รู้ค่า z เพราะนั้นจะได้ นะครับเมื่อกี้เราได้ area ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เพราะนั้น A ที่ต้องการจริงๆนะครับก็คือ area ของเราเนี่ยก็คือเอา ศูนย์จุดห้า ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นที่ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง z ตัวนี้ซึ่งเรายังไม่ทราบค่านะครับเพราะฉะนั้น area ตรงนี้เราได้ ศูนย์ เท่าไหร่ครับ สามเก้าศูนย์ศูนย์ พอ สาม ศูนย์จุดศูนย์เก้าสามศูนย์ สามเก้าศูนย์ศูนย์ เราก็ไปเปิดตารางนะครับเปิดตารางหาพื้นที่ จะได้ อ่าใช่ไหมครับ จะได้ค่า z นะครับเปิดตารางเพื่อหาค่า z ครับ จะได้ z เท่ากับ ใกล้เคียงกับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองสาม นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น z ตรงนี้ตรงตำแหน่งที่ แปดพัน เนี่ยได้ z เป็น หนึ่งจุดสองสาม นั่นเองนะครับพอได้ z เป็น หนึ่งจุดสองสาม อ่าเราก็เอาค่า z ตรงนี้ไปหาตัว x แต่ตัว x เรามีแล้วคือ แปดพัน เพราะนั้นเราก็จะได้ว่าเราสามารถหา x bar ได้จากตรงนี้เลย ก็คือมันจะมีแค่ตัว x bar ตัวเดียวที่ยังไม่ทราบ เพราะนั้นตรงนี้เราก็เอา z แทนด้วยอะไรครับ หนึ่งจุดสองสาม ซึ่งตัว x ก็คือตำแหน่งนี้ก็มีแล้วคือ แปดพัน แล้ว x bar ไม่ทราบนะครับ และ s ก็ทราบหรือยังครับ s เป็นเท่าไหร่ครับโจทย์ให้มาข้อนี้ s คือ หนึ่งพัน พอดี นะครับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเราก็จะติดแค่ตัวแปร x bar ซึ่งก็ทำให้เราหา x bar ได้จากตำแหน่งนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่า x bar เท่ากับเท่าไหร่ก็เอา หนึ่งจุดสองสาม คูณ หนึ่งพัน และเอาอ่า แปดพัน นะครับตั้งลบด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองสาม คูณ หนึ่งพัน ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น x bar ก็จะเท่ากับ แปดพัน ลบกับ หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับ สองร้อยสามสิบ ซึ่งคำตอบ x bar ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง นี่คือ x bar นะครับ พอพอเราหาได้ x bar ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถไปหาค่าอื่นๆได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของครูที่มีเงินเดือนน้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย นะครับ แสดงว่า x bar ตรงนี้นะครับ หรือ z เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นั่นเอง x bar ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครูขอเอา หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับ พอตรงนี้เป็น หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย เขาถามว่าเปอร์เซ็นต์ของครูที่มีเงินเดือนน้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย อยู่ทางไหนครับ อยู่ทางซ้ายของ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือ ห้าพันห้าร้อย โจทย์ถามว่ามี เปอร์เซ็นต์ของครูที่มีเงินเดือนน้อยกว่า น้อยกว่าก็คืออยู่ทางซีก ซีกซ้ายนะครับ ซีกซ้ายขอใช้สีเขียวตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือพื้นที่ที่เขาต้องการคือพื้นที่ที่น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย พื้นที่สีเขียวตรงนี้ครับ ซึ่งคือพื้นที่ที่ถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีมีกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการคิดที่ยังไงนะครับ เราก็ไปปรับอะไรครับ ค่า ห้าพันห้าร้อย เนี่ยให้กลายเป็น z ก่อนนะครับ ตามแผนภาพ x x z a p ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแผนภาพที่เราจะใช้คือ x z แล้วก็ a แล้วก็ p นะครับ ตอนนี้เรามีค่า x แล้วคือเท่าไหร่ครับ ของเราคือ ห้าพันห้าร้อย อ่า เพราะนั้นจะได้นะครับ จะได้ ก็ปรับนะครับ หาค่า z ก่อน คือเอา ห้าพันห้าร้อย เนี่ย ลบกับอะไรครับ x bar คือ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมครับ s คือ หนึ่งพัน นะครับ โจทย์ให้มาหมดละนะครับ คำตอบได้เท่าไหร่ครับ คำตอบได้ค่า z ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ คิดออกมาได้ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด เพราะฉะนั้น z ตรงนี้เป็นลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด ตรงนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิด พื้นที่จากศูนย์ถึงลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด หรือไปหา หนึ่งจุดสองเจ็ด มานะครับ ว่ามีพื้นที่เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะได้พื้นที่ จากศูนย์นะครับ ถึง จาก z เป็นศูนย์นะครับ ถึง z เป็น ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด เนี่ย เท่ากับ ซึ่งพื้นที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ไปเปิดตาราง หนึ่งจุดสองเจ็ด ครับ พื้นที่เราได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้าแปดศูนย์ ศูนย์จุดสามเก้าแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ อ่า เพราะนั้นตรงนี้คือ ศูนย์จุดสามเก้าแปดศูนย์ แสดงว่าพื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่ครูต้องการเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ A นะครับที่ครูต้องการ ตรงนี้เขาใช้ เอ หนึ่ง แล้วกัน เพราะเป็น ตัวแปรถัดไปนะครับ ก็จะได้ว่า area หนึ่ง คือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลบออกจาก ศูนย์จุดสามเก้าแปดศูนย์ ซึ่งจะได้พื้นที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เพราะฉะนั้นเขาถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะได้ อ่า เปอร์เซ็นต์ของครูที่มีเงินเดือนน้อยกว่าใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็นำเอาสิ่งที่ได้นะครับ อ่า สิ่งที่หา area ได้คูณอะไรเข้าไป คูณร้อยเข้าไป เพราะฉะนั้นครูที่มีเงินเดือน น้อยกว่าใช่ไหมครับ น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย มีก็เอา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สองศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย เข้าไปก็ตอบเท่าไหร่ครับ สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า นี่สำหรับคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองถามว่า ครูที่มีเงินเดือน เจ็ดพัน อยู่ในตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าโจทย์ให้ x มาละ คือ เจ็ดพัน นะครับ ข้อสองนะครับ จะได้ x เท่ากับ เจ็ดพัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไทเท่าไหร่ เพราะนั้นตามสูตรเลยนะครับ หา z ก่อน จะได้ z เท่ากับ อ่า ก็เอา เจ็ดพัน ลบเท่าไหร่ครับ x bar คือ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย s ก็คือ หนึ่งพัน คิดออกมาได้ค่า z เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ จากนั้นเอาค่า z ที่ได้ไปหาพื้นที่ต่อ เป็นพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ คือพื้นที่ที่เงินเดือนเท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน พอดีนะครับ คือ z เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองสาม เพราะนั้น z เป็น ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ขอวาดโค้งเพิ่มไปอีกโค้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อสองย่อยนะครับ เพราะนั้นนี่คือโค้งปกติมาตรฐาน ตรงกลางคือ z เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ z เป็นศูนย์ แล้ว z เป็น ศูนย์จุดสองสาม ก็อยู่ขวามือของ z เป็นศูนย์ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่คือ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ซึ่งมีค่าของตรงนี้ครับเป็น เจ็ดพัน ค่าตรงนี้คือ เจ็ดพัน เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับงั้นเขาถามว่าอยู่ในตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ไทนี่คือเราวัดจากซ้ายมาหาขวา ตรงนี้ครับ มาจนสุดที่ z เป็น ศูนย์จุดสองสาม ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซ็นต์ไทที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็คือพื้นที่ที่ครูอ่าเป็นไงครับ แรงเงาทั้งหมดสีแดงตรงนี้ครับ นี้ก็ถามว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำไงครับ เราก็เปิดตารางก่อน ซึ่งเวลาเราเปิดตารางเนี่ย เราจะเปิดจากค่าอะไรครับ z เป็นศูนย์ถึง z เป็น ศูนย์จุดสองสาม ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้พื้นที่นะครับนะครับจาก z เป็นศูนย์ถึง z เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองสาม เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งไปเปิดตารางเลยครับ จะได้ค่าออกมาค่า z ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ อันนี้คือค่าพื้นที่ที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่โจทย์ถามเปอร์เซนต์ไทล์นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เรามีอยู่แล้วเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมครับ และตรงนี้ไปอีก ศูนย์ อะไรครับ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น area ที่ครูต้องการจริงๆนะครับ ก็คือนำ ศูนย์จุดห้า เนี่ยบวกไปอีกเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น area ที่สีแดงที่ครูต้องการก็คือได้เท่าไหร่ ก็นำสองค่านี้บวกกันได้ ศูนย์จุ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้าเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย ถ้าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ไทเราเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไท ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ ก็นำเอาอะไรครับ พื้นที่ที่เราได้นะครับ อ่า คูณอะไรเข้าไป ศูนย์จุด ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย เข้าไปเลยนะครับ เพราะนั้นจะได้เปอร์เซ็นต์ไทที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเอง ถูกไหมครับ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าได้แล้วว่า นะครับ คนที่ได้เงินเดือน เจ็ดพัน เนี่ยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไทที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ